อืม นี่เข้ามาในร้านแล้วนะครับภายในร้าน กาแฟชายทุ่งนี่ก็เป็นถือดูดูที่เป็นไงครับ
สั่ง สั่งกาแฟ
เป็นไงบ้าง
ใครมาอยู่ท้ายรถใครอ่ะ
มาร้านสมเด็จพระเทพ
ใครอยู่
สั่งคาปูชิโน่ กับเค้กมะตูม
ไปหาที่นั่งก่อน
นี่ย่านี่ไง ถ่ายกับพระองค์ท่านสวย งามมาก ถ่ายกับพระองค์ท่าน นี่ย่าอยู่นี่ อ่าถ่ายพระองค์ท่าน อ่า ถ่ายพระองค์ท่านนะ
อ่าเมื่อสั่งกาแฟสั่งเค้กเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปนั่งกันไปชมสวนของร้านดูหน่อยสิ เป็นยังไงบ้าง ใช่ครับ ระเบียงกว้างขวางน่านั่งมากเลยครับ บรรยากาศสีขาว กับวินเทจป่ะ เดี๋ยวเราตามคุณพ่อคุณแม่ผมไปดูนะครับ ค่อยๆนะครับแม่ก้าว ป้าไป อ่า นี่ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ครับตัวนี้ตัวนี้มีเค้กเนี่ยครับตัวนี้ครับเดี๋ยวเรานั่งกันตรงนี้อ้าวแม่นั่งนี่ครับ แม่นั่งนี่นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ของสวน อ่ามีบ่อบัว ทำเป็นสวน อืม สวนข้างหลังร้านกาแฟชายทุ่งก็น่ารักนะครับ เหมือนทำเกษตร สวนเกษตรเล็กๆนะครับเกษตร พอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยนะครับ อืม โลโก้ ร้านชายทุ่งคอฟฟี่ครับเก๋ไก๋สวยงามมากนะครับ อืม <laughs> แม่กินกาแฟยังครับอืม กาแฟหรือยัง อ่ะ อย่างนี้ ต้องชิมเค้กก่อน
อืม
ชิมเค้ก เค้กอะไรเอ่ย
ทานเลยย่าทานเลย
เค้กมะตูมใช่ไหมเค้กมะตูมนะครับอืมอร่อยไหมครับคุณแม่ อร่อยไหมอืม
อร่อยค่ะ
<laughs> อยู่ กาแฟ ร้าน นี่ มีคาปูชิโน่เค้กมะตูมนี่สั่งอะไรเพื่อน พี่กินอะไรฮะสั่งอะไร
อืม
โอ้มัฟฟิน ที่ก้อนเริ่มเลยน่าทาน
อร่อย
อืม รสชาติคาปูชิโน่เป็นไงครับพ่อเฟรม เอาไมค์กล้องไปไหนละ
อืม
ไมค์ไว้ตรงกลาง คาปูชิโน่ในรสชาติเหมือนกาแฟดอยช้างเลยนะ ทีนี้กินอะไร
อร่อยมาก
นะครับน้ำมะนาวนะครับเหมือนกาแฟดอยช้างเลยนะครับก็เป็นหนึ่งในโครงการหลวงนะครับกาแฟที่อร่อยครับต้องมาชิมนะครับคาปูชิโน่แล้วก็มีนี่ มัฟฟินของคุณแม่มีเค้กมะตูมนะครับแม่อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยไหมอร่อยไหมครับ ครับ กาแฟรสชาติยอดเยี่ยมครับ ก็พาเยี่ยมชมร้านกาแฟชายทุ่ง นะครับของสมเด็จพระเทพ เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับพาคุณพ่อคุณแม่มาคุณแม่ดีใจมากแม้จะเป็นอัลไซเมอร์ แต่พอบอกว่าเป็นร้านสมเด็จพระเทพนี่ยังจำอะไรได้ดีพอสมควรนะครับ แล้วก็คาปูชิโน่ที่นี่กาแฟรสชาติเหมือนดอยช้างเลยอร่อยจริงๆนะครับขนมก็อร่อย นะครับสวนสวยๆข้างหลังนี่สวยงามมากเป็นสวนเกษตรเล็กๆอย่าลืมมาเยี่ยมชมกันนะครับที่นี่ปิด ห้าโมงยังไงก็ต้องรีบมามาเย็นๆแบบนี้นะครับ อากาศดีมากนะครับแดดไม่ร้อนอย่าลืมมาแวะมาเยี่ยมชมกันนะครับสวัสดีครับ